I have believed in Malaysia larger
นี่คือถ้อยแถลงของลีกวนยู ซึ่งได้พูดต่อสื่อมวลชนเมื่อวันที่
and better
9 สิงหาคม ปี 1965 หลังมาเลเซียโหวตให้ขับสิงคโปร์ออกไป เพราะเกรงว่าจะไม่สามารถนำพาสิงคโปร์ไปรอดได้
People
ลีกวนยูแถลงข่าวในครั้งนั้นด้วยน้ำตา
geography,
บอกว่ามันเป็นความรวดร้าว
economics,
เพราะตลอดชีวิตของเขาเชื่อมาตลอดเรื่องเอกภาพของสองดินแดนนี้
size of
แต่ไม่ต้องกลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลายสิ่งจะดำเนินไปตามปกติ ขอให้เข้มแข็งและสงบ วันนั้นจึงเป็นวันที่สิงคโปร์ประกาศจัดตั้งตัวเองเป็นประเทศอย่างสมบูรณ์ พันธมิตรกับตะวันตกโดยเฉพาะกับสหรัฐ แต่ลีกวนยูก็มีมุมมองกับชาติตะวันตก อย่างที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ เขาบอกว่าพูดตรงๆเลย ถ้าเราไม่ได้เอาจุดดีของ ชาติตะวันตก เรา ก็คงก้าวไม่พ้นจากความล้าหลัง สิงคโปร์คงจะกลายเป็นประเทศที่เศรษฐกิจล้าหลัง สังคมก็ล้าหลัง แต่เราไม่ได้ต้องการทุกอย่างที่มาจากตะวันตก และเมื่อพูดถึงประเทศตัวเอง ลีกวนยูบอกว่า พวกเรารู้ว่าถ้าเราทำตามอย่างประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ สิงคโปร์จะต้องตายแน่ เพราะเราไม่มีทรัพยากรอะไรที่จะนำเสนอได้เลย ดังนั้นเราต้องทำบางสิ่งที่มันต่างออกไป และดีกว่าที่ประเทศเพื่อนบ้านทำอยู่ ต้องเป็นสิ่งที่ทำได้จริง อยู่ได้นาน บังเกิดผล และสิงคโปร์จะต้องทำได้ด้วยตนเองโดยไม่ต้องพึ่งใคร สิงคโปร์จะต้องเน้นไปที่การปฏิบัติ ถ้าได้ผลดีทำต่อ ถ้าไม่ดีก็เลิก แล้วลองหาวิธีใหม่ เราต้องไม่จมอยู่แต่แนวคิดในอุดมคติที่เอามาปฏิบัติจริงไม่ได้ ผมไม่ได้พูดว่าทุกสิ่งที่ผมทำมันคือความถูกต้อง แต่กล้ายืนยันว่าทุกสิ่งที่ทำเพื่อผลประโยชน์ของบ้านเมือง ถ้าผมรู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติกำลังเกิดขึ้นกับบ้านเมือง ต่อให้ผมกำลังนอนป่วยอยู่ หรือกำลังจะลงหลุมแล้ว ผมก็จะลุกขึ้นมาอีก
พระองค์ตรัสถามเขาว่าแล้วพวกท่านเล่าว่าเราเป็นใคร ซีโมนเปโตรทูลตอบว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเยซูคริสต์ตรัสกับเขาว่าซีโมนบุตรโยนาเอ๋ยท่านก็เป็นสุขเพราะว่ามนุษย์มิได้แจ้งความนี้แก่ท่านแต่พระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ทรงแจ้งให้ทราบฝ่ายเราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรให้ไว้แก่ท่านท่านจะกล่าวห้ามสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์เมื่อท่านจะกล่าวอนุญาตสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นก็จะอนุญาตในสวรรค์ด้วยพระวจนะ ในตอนนี้เป็นเรื่องราวของเปโตร เปโตรเป็นคนหนึ่งที่มีพลังในชีวิตอย่างมากมายพระวจนะวันนี้จากมัทธิวบทที่16ข้อ15ถึง19นั้นได้สะท้อนภาพของเปโตรที่ถูกขับเคลื่อนและมีพลังชีวิตจากชาวประมงธรรมดาที่มีพื้นภูมิชีวิตที่เป็นเหมือนชาวประมงทั่วไปพื้นภูมิก็อาจจะไม่ได้มีการศึกษาไม่มีเป้าหมายอะไรมากอยู่ไปวันๆแต่วันนี้ชีวิตของเปโตรเมื่อเขาได้รู้จักกับพระเจ้าชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปเขากลายเป็นคนที่มีพลังคนความหวังที่ทรงพลังนั้นอันที่หนึ่งนั้นต้องมีสุภนิมิตที่มาจากพระเจ้าคนความหวังเมื่อคลอดฝ่ายวิญญาณมาไม่ได้ร้องอูแวอูแวแต่ร้องว่า I have a vision คนของพระเจ้าเมื่อคลอดฝ่ายวิญญาณจะบอกว่าฉันมีสุภนิมิตของพระเจ้าเอเมนไหมคะ เปโตรมี vision เมื่อเขารู้จักกับพระเจ้าอย่างที่ข้าพเจ้าได้เกริ่นนำไปแล้วว่าตอนที่เขาเป็นชาวประมงธรรมดานั้นเขาก็เป็นเหมือนคนอื่นทั่วๆไป เราหลายคนที่อยู่ที่นี่เหมือนกันก่อนที่มารู้จักกับพระเจ้าก่อนที่มาอยู่ในโบสถ์ความหวังเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เดินไปนะบอกว่าถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเดินไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ว่าเป้าหมายคืออะไรแต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเป็นค ความหวังแท้เป็นคนที่มีพลังนั้นเราต้องมีสุภนิมิตเราต้องมีนิมิตในจิตใจเมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าชีวิตเราต้องเปลี่ยนแปลงเอเมนไหมคะคนที่มีพลังนั้นต้องมีสุภนิมิตของพระเจ้าเมื่อเรารู้จักพระเจ้าเราจะไม่เหมือนเดิมเอเมนไหมคะคนเห็นเราแล้วก็จะตะลึงและคนเห็นเราแล้วก็จะตื่นตาตื่นใจบอกโอ้โหคนคนนี้พิเศษจริงๆเราเป็นแม่เหล็กที่ดีมากพี่น้องคะเราไม่ได้เป็นแม่เหล็กเพราะว่าเรามีความสวยหรือเราใช้วิธีอื่นมาหลอกล่อแต่เรามีแม่เหล็กเพราะเรามีสุภนิมิตของพระเจ้าเอเมนไหมคะคนที่มีสุภนิมิตของพระเจ้าต้องรู้จักพระเจ้าที่เป็นเจ้าของนิมิตนี้ด้วยการแสวงหาการรู้จักกับพระเจ้าไม่ใช่แค่ว่ารู้จักแต่เราต้องแสวงหาเราต้องรู้จักว่านิมิตของพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรคนที่จะมีสุภนิมิตที่แท้จริงนั้นเราต้องถามตัวเราเองนะว่าและเราเป็นใครในอาณาจักรและเราทำอะไรในอาณาจักรได้เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องถามในใจของเราเมื่อเราเป็นคนที่มีสุภนิมิตจะเป็นคนความหวังที่มีพลังอย่างแท้จริงอาณาจักรไม่ใช่ในคริสตจักรเท่านั้นอาณาจักรคือที่ยอมให้พระเจ้าไปครอบครองไปปกครองทุกที่ที่พระเจ้าไปปกครองที่นั่นคืออาณาจักรของพระเจ้าคนความหวังจะต้องรู้จักนิมิตของคริสตจักรท่านต้องรู้ว่าคริสตจักรมีนิมิตอะไรนิมิตคริสตจักรและนิมิตส่วนตัวของเรานั้นต้องสอดคล้องไปด้วยกันเราต้องสำรวจว่านิมิตของเรานั้นสอดคล้องกับนิมิตของพระเจ้าหรือเปล่าตัวอย่างเช่นถ้าเราแต่งงานเราก็ต้องแต่งงานเพื่ออาณาจักรถ้าเราจะทำงานเราก็ต้องทำงานเพื่ออาณาจักรถ้าเราเรียนหนังสือเราก็ต้องเรียนหนังสือเพื่ออาณาจักรถ้าเรามีลูกเราก็ต้องมีลูกเพื่ออาณาจักรเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามต้องเพื่ออาณาจักรและไม่ขัดขวางต่ออาณาจักรสิ่งนั้นเราจะเห็นพระพรของพระเจ้าและสิ่งนั้นจะ ทรงพลังและสิ่งนั้นจะยั่งยืนและสิ่งนั้นจะมั่นคงต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง นี่คือสิ่งที่เป็นพระพรที่มาจากพระเจ้าเมื่อเราเองนั้นเป็นคนที่มีสุภนิมิตของพระเจ้านะคะเราต้องรู้จักพระเจ้าแสวงหาสิ่งที่เป็นนิมิตของเราแล้วก็รับนิมิตนั้นในประเด็นต่อมาในเรื่องของสุภนิมิตนั้นต้องรับนิมิตพี่น้องคะคำว่ารับแปลว่าอะไรรับก็คือเพื่อมาเป็นของเราเองหลายครั้งนิมิตนั้นเป็นของคนนั้นคนนี้เป็นของผู้นำที่นั่งพูดอยู่บนเวทีแต่เราต้องรับนิมิตนั้นมาเป็นของเราจึงสามารถที่ทำให้เรานั้นทรงพลังได้ไม่เปลี่ยนแปลงแม้เจอการทดลองแม้เจอความทุกข์ยากทำตามแผนของพระเจ้า มากกว่าทำตามแผนของตัวเองเปโตรนั้นรับนิมิตจากพระเจ้าก่อนที่เขายังไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าเขามีอาชีพจับปลาแต่เมื่อเขามารู้จักกับพระเจ้าเขาบอกว่าเขาจะจับคนเหมือนดังจับปลาเมื่อเขารู้จักกับพระเจ้าเขารับนิมิตของพระเจ้าเปโตรนั้นรู้จักกับพระเจ้ารู้ถึงพระทัยของพระองค์ว่าอยู่เพื่อคนในโลกนี้พระองค์มาเพื่อจะให้คนได้ชีวิตใหม่ไม่ต้องตกบึงไฟนรกดังนั้นสุภนิมิตของพระเจ้าเราต้องรับมาเป็นนิมิตของเราเอเมนไหมคะ ในการรับนิมิตนั้นต้องทำให้เสร็จในช่วงชีวิตของเรา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้จากตัวอย่างของพระเยซู พระเยซูไม่ได้บอกว่ามาเพื่อจะมาให้คนรับความรอดสุดท้ายแล้ว นะคะเดี๋ยวใครก็ทำต่อไปแล้วกันไม่ต้องไปถูกตรึงตายบนไม้กางเขนพระองค์ทำจนสำเร็จเมื่อเรารับนิมิตจากพระเจ้าและเราทำให้สำเร็จเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามัทธิวบทที่16ข้อ18บอกว่าเราจะสร้างคริสตจักรของเราพลังแห่งความตายจะมีชัยชนะเหนือคริสตจักรก็หาไม่ได้พี่น้องคะพลังนี้แม้เราตายไปแต่คนอื่นต้องรับนิมิตจากเราได้คนความหวังที่ทรงพลังนั้นเมื่อรับนิมิตนั้นเราต้องรับภาระของพระเจ้าเราต้องรับภาระของคริสตจักรถ้าเราเองนั้นเป็นคนที่ก้าวเข้ามาในคริสตจักรนะก้าวแรกเราต้องมีนิมิตเป็นของตัวเราแล้วพี่น้องคะ นิมิตต้องอยู่ในใจของเรานะคะและภาระของเรานั้นก็จะเป็นภาระของพระเจ้าด้วยภาระของพระเจ้าเป็นภาระของท่านหรือไม่ ท่านมีส่วนก้มลงอธิษฐานเผื่อภาระของคริสตจักรทุกวันหรือไม่จงรับนิมิตของพระเจ้าด้วยภาระใจพี่น้องเอเมนไหมคะ ภาระใจต้องไม่ใช่ภาระหนัก ทุกสิ่งที่คริสตจักรมีภาระเราต้องรู้สึกรับเป็นภาระของเราร่วมกันโดยไม่รู้สึกว่าเป็นภาระหนักมัทธิว 11:28 บอกว่าบรรดาผู้ที่แบกภาระหนักจงมาหาเราเราจะให้ท่านหายเหนื่อยและเป็นสุขคนที่มีนิมิตจะทรงพลังนั้นต้องมาคริสตจักรคริสตจักรนั้นเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางน้ำพระทัยพระเจ้าคนที่มาคริสตจักรจะรับการปกคลุมคริสตจักรนั้นเป็นแบบจำลองสวรรค์บนโลกนี้แม้เราอาจจะมีภารกิจหลายๆมุมหลายๆด้านแต่เราต้องขวนขวายแสวงหาที่จะไปคริสตจักรเพราะศูนย์กลางน้ำพระทัยพระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรเหมือนสังคมเมืองพี่น้องทุกคนวิ่งเข้าสู่กรุงเทพเพื่ออะไรเพื่อรับความเจริญรับสิ่งต่างๆที่ดีดังนั้นเราต้องเป็นคนที่พัฒนาในฝ่ายวิญญาณอย่าด้อยพัฒนาในฝ่ายวิญญาณไม่มาคริสตจักรคนของพระเจ้าที่ทรงพลังต้องรู้จักพระเจ้าด้วยการรับพระวจนะพระวจนะพูดกับเราเราต้องตอบสนองข้าพเจ้าอยู่รุ่นนะที่ไปแคร์นะต้องท่องพระคัมภีร์ไม่ทราบว่าทุกวันนี้พี่น้องท่องพระคัมภีร์หรือเปล่าเป็นเจ้าของเทปทุกแผ่นในคริสตจักร เราต้องไปจับจองเราต้องไปซื้อเราไม่ไปยืมใครและเราก็ไม่ให้ใครยืมเพราะเราจะซื้อเองหมดพระวจนะเก็บหวงเอาไว้พี่น้องวันหนึ่งนะยุคสุดท้ายมาถึงสิ่งนี้จะมีค่าที่สุดสำหรับท่านมากยิ่งกว่าข้าวอีกเพราะมันเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณคนที่ความหวังทรงพลังต้องรักษาสุภนิมิตมีเป้าหมายไม่เลิกไม่ทิ้งไม่หยุดสืบทอดแล้วก็ส่งผ่านความสำเร็จของคนที่มีสุภนิมิตก็คือต้องรักษานิมิตให้ได้การฟื้นฟูจะคงทนเมื่อเรารักษานิมิตที่พระเจ้าให้กับเราหลายครั้งเราแฟบแฟบพระคัมภีร์บอกว่าคนไม่มีนิมิตคือคนที่จะตายจงรักษานิมิตของพระเจ้ารักษาภาระใจของพระเจ้าและเราจะเป็นคนที่ฟื้นฟูและเห็นความสำเร็จในชีวิตเสมอตัวอย่างของเฮนเรียสตาเป็นผู้หญิงนะคะ หมอบอกว่าเขามีปัญหาตาที่จะต้อง บอดแน่นอนในประมาณอายุ 30 แต่เขาเองนั้นก็ยังยืนหยัดที่จะศึกษาพระวจนะ หมอบอกว่าถ้าถนอมตานะ ยังยืดสุดก็ยัง 30 แต่เขาก็ยังทำอะไรต่างๆนานาพี่น้องอะไรเกิดขึ้น อายุ 30 แล้วตาเขาก็ยังไม่บอด ก็ยังเป็นปกติดี แม้หมอบอกว่าอย่างนั้นก็ตาม เขาเองนั้นมีภาระใจที่จะซื้อที่เป็นค่าย พระเจ้าเขาก็ไปเห็นรีสอร์ทอันนึงสวยมากนะคะราคาแพงจริงๆ 350,000 US ดอลลาร์นะคะเขาอธิษฐานกับพระเจ้าเขาสามารถไปซื้อได้ในราคา 30,000 ดอลลาร์ 300,000 เป็น 30,000 นะพี่น้องฟังผิดไหม แล้วก็ยิ่งกว่านั้นเขาสร้างกลุ่มคริสเตียนยุวชนเริ่มต้น 400 คนผ่านไปไม่ถึงปีพี่น้องจาก 400 เป็น 4,000 คน ผู้หญิงแค่เนี้ยดูแก่ๆแบบนี้พี่น้อง นะพระเจ้ายังใช้ได้เลยและเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่เป็นอย่างไรบ้างประการที่สองคนความหวังทรงพลังต้องมีความโดดเด่นความโดดเด่นก็คือเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศไทยและโลกนี้คนที่โดดเด่นนั้นจะไม่โดดเดี่ยวท่านเป็นดาราของพระเจ้าไปไหนไหนใครก็จะรู้จักท่านพี่น้องคะเพราะว่าคนที่โดดเด่นนั้นมีศักยภาพในการทำงานที่ยิ่งใหญ่เปโตรนั้นมีศักยภาพในการทำงานที่ใหญ่แม้เขาเป็นชาวประมงพื้นภูมิธรรมดาแต่เขาสามารถเกิดผลได้อย่างเสมอคริสตจักรนั้นสอนให้เรานับพระพรไม่ได้นับปัญหาเอเมนไหมคะเราต้องเป็นคนที่นับพระพรได้คนที่มีศักยภาพที่มีจะทำงานใหญ่นั้นต้องรู้สึกว่านับพระพรของพระเจ้าเหมือนเปโตรพี่น้องเขาจับปลามีช่วงหนึ่งเขาจับปลาไม่ได้เลยและเมื่อพระเยซูบอกให้หย่อนไปอีกข้างหนึ่งเขาก็จับปลาได้อย่างมากมายมีคนเชื่อทุกสัปดาห์สมัยก่อนนะพี่น้องคะหนึ่งแคนั้นจะมีคนมาเชื่อหนึ่งคนทุกสัปดาห์เลยพี่น้องวันนี้ท่านก็จะทำได้ เราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่พี่น้องเขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าทั้งสิ้นเพียงแต่เราอยู่ในบทบาทอะไรก็แล้วแต่เราทุกคนต้องสามารถทำงานยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้เป็นคนที่มีพลังด้วยการมีศักยภาพในการทำงานใหญ่เอเมนไหมคะอย่าดูถูกตัวเราที่อยู่ที่นี่วันนี้บอกว่าเราจะทำอะไรได้วันนี้จงมองดูตัวท่านในกระจกและมองดูพระเจ้าที่อยู่บนฟ้าสวรรค์และบอกว่าข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าเกิดผลได้เสมอเหมือนเปโตรยังเกิดผลได้มีหัวใจพันธกิจในอดีต685ก็เกิดขึ้นเราทำให้คนทั้งหลายเห็นได้ว่าคนที่โดดเด่นเมื่อมีนิมิตได้คนที่มีความโดดเด่นนั้นมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่พี่น้องนอกจากจะมีศักยภาพทำงานยิ่งใหญ่แล้วต้องมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ด้วยเปโตรมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่เขาเดินบนน้ำทะเลเขาเป็นคนแรกและคนเดียวก็ว่าได้ ที่เดินบนทะเลตั้งแต่นั้นมาไม่มีการบันทึกอีกต่อไป นั่นแสดงว่าสะท้อนว่าเราสามารถทำได้หรือว่าโมเสสนั้นเป็นคนแรกคนเดียวที่เดินแหวกทะเลแดงได้วันนี้พี่น้องสามารถมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่สร้างประวัติศาสตร์ชีวิตของท่านทางความเชื่อเอเมนไหมคะมีอะไรที่จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ทางความเชื่อของท่านที่บอกว่าพระเจ้าใช้ท่านได้อาจจะหมายถึงว่าท่านจะเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดในคริสตจักร เราจะเป็นนักธุรกิจที่ถวายเหมือนคอเกตถวาย 90% และยังมีเงินล้นฟ้าเราจะเป็นนักเรียนนักศึกษาเหรียญทอง สามารถได้เกียรตินิยมพี่น้องคะและยังรักพระเจ้าอย่างเข้มแข็งเราจะเป็นคนที่พาคนมาเชื่อพระเจ้ามากที่สุดเปโตรมีประวัติศาสตร์ความเชื่อเดินบนทะเลน้ำทะเลท่านมีอะไรบ้างไม่ต้องเหมือนกันเพราะว่าพระเจ้าสร้างเรามาแตกต่างแต่เราจะมีสิ่งดีที่ให้กับพระเจ้าอย่างแน่นอนเอเมนไหมคะท้ายแล้วคนความหวังทรงพลังนั้นต้องมีพลังในการขับเคลื่อน ไม่ใช่เป็นคนตัวใหญ่แต่ไม่มีแรงคนความหวังต้องทรงพลังไม่ว่าวันนี้ท่านจะตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กตัวน้อยตัวจิ๊บตัวจ้อยอย่างที่ข้าพเจ้าบอกแต่ท่านต้องมีพลังเอเมนไหมคะ ทรงพลังในการขับเคลื่อนในพระคัมภีร์นั้นพระเยซูได้บอกกับเปโตรบอกว่าเราจะมอบลูกกุญแจแผ่นดินสวรรค์ให้แก่ท่านท่านจะกล่าวห้ามสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นก็จะถูกกล่าวห้ามท่านจะกล่าวห้ามอนุญาตสิ่งใดในโลกสิ่งนั้นก็จะถูกอนุญาตในสวรรค์กำลังมอบสิทธิอำนาจให้ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าจะเกิดขึ้นเมื่อเราเองนั้นมีพลังในการขับเคลื่อนพลังที่ไม่จำกัดนี้กิจการบทที่4ข้อ19ถึง20บอกว่าเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเราควรเชื่อฟังพวกท่านหรือควรเชื่อฟังพระเจ้าเปโตรนั้นได้สะท้อนให้เห็นว่าเขามีพลังในการขับเคลื่อนเพราะว่าเขาเชื่อฟังพระมหาบัญชา วันนี้ท่านเชื่อฟังอะไรบ้างท่านเชื่อฟังที่จะทำตามใจท่าน และท่านบอกว่าท่านกำลังอยากจะขับเคลื่อนให้มีพลังหรือแม้ พลังใจของท่านท่านยังเคลื่อนไม่ได้เลยและท่านจะเคลื่อนอะไรได้วันนี้ท่านต้องเคลื่อนใจท่านก่อนเคลื่อนจริงเอเมนไหมคะพลังแห่งการขับเคลื่อนไปข้างหน้านั้นเราต้องเป็นคนมีเป้าหมายเราจึงจะขับเคลื่อนไปได้เราจะเคลื่อนไปที่ไหนเราต้องมีเป้าหมายอยู่ข้างหน้าคนความหวังต้องมีเป้าหมายคนความหวังเป็นคนมีอนาคตเอเมนไหมคะตั้งความหวังแล้วก็เดินไปในความเชื่อคนความหวังต้องเป็นคำตอบนะคะพลังที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้านั้นเราต้องเป็นคนความหวังที่เป็นคำตอบของอนาคต ที่ไหนที่ไม่มีคำตอบเมื่อเราไปอยู่ที่นั่นเราจะเป็นคำตอบและคนที่มีพลังในการขับเคลื่อนไปข้างหน้านั้นต้องมีพระเยซูเป็นจุดโฟกัสที่อยู่ข้างหน้าแม้เราอาจจะมองเห็นหลายอย่างแต่พระเยซูต้องโดดเด่นข้างหน้าเราพลังขับเคลื่อนไปข้างหน้านั้นเราต้องรับลูกการรับลูกเคลื่อนไปข้างหน้านั้นก็คือรู้พลังของตัวเองและศักยภาพที่จะ ผลักออกไปมองดูศักยภาพตัวเราแล้วก็เคลื่อนออกไปไวต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์คริสตจักรของเราได้ ชื่อว่าเป็นคริสตจักรที่เชื่อเรื่องพระวิญญาณและขับเคลื่อนโดยพระวิญญาณเอเมนไหมคะวันนี้พระเจ้าพูดอะไรกับท่านท่านต้องตอบสนองท่านห้ามตอบโต้พระเจ้าไม่ดับพระวิญญาณให้พระวิญญาณยังอยู่ในชีวิตของเราได้เราต้องไม่ทำบาปไม่สู้พระวิญญาณพี่น้องบางคนไม่ดับไม่พอสู้อีกนะคะต่อสู้พระวิญญาณคนวิ่งไม้ผลัดน่ะพี่น้องรู้ไหมว่ากำลังอยู่ที่ไม้ไหนกำลังของคนที่วิ่งไม้ผลัดทุกกำลังเนี่ยทุกคนต้องมีแรงเยอะมาก แต่คนที่ต้องใช้แรงเยอะๆนั้นอยู่ที่ไม้แรกและไม้สุดท้ายเพื่อจะเอาชัยชนะมาหวังว่าวันนี้คนรุ่นแรกได้วิ่งอย่างแรงแล้วเรากำลังจะไปวิ่งถึงยุคสุดท้ายแล้วพี่น้องท่านกำลังเป็นไม้สุดท้ายต้องมีพลังต้องเป็นไม้สุดท้ายที่เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างแรงที่สุดเอเมนไหมคะประธานาธิบดีลินคอล์นบอกว่าถึงแม้ข้าพเจ้าจะเดินไปได้ช้าแต่ข้าพเจ้าก็ไม่เคยเดินถอยหลังคำคม เขาสะท้อนความ เขาเป็นเจ้าหน้าเขาหนุนใจทีมงานที่อยู่ใกล้ตัวเขาบอกว่าเราจะทำให้ได้เพราะ สิ่งนี้จะเป็นผลดีต่อภาพรวม เขาก็อดทนที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายเขาผลิตรถยนต์8สูบได้พี่น้อง ตอนนั้นบริษัทฟอร์ดนี่โด่งดังที่สุดเพราะเป็นรถยนต์ที่ผลิตความเร็วแรงที่สุดนะคะปัจจุบันนี้ต้องเฟอร์รารี่ใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเป็นรถยนต์ที่มีความแรงที่สุดได้พี่น้องคะวันนี้เราต้องเคลื่อนไปข้างหน้านะคริสตจักรของเราต้องเป็นคริสตจักรที่เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งเอเมนไหมคะ เราสามารถที่จะเคลื่อนไปนะคะอย่างแรงได้โดยข้ามมิติต่างๆให้ได้เราต้องข้ามให้ได้กายภาพเรานะแม้มีความจำกัดเราต้องเคลื่อนไปให้ได้เอเมนไหมคะพี่น้องคะข้าพเจ้าประทับใจมากคนที่คนความหวังตั้งแต่ในอดีตแม้ปัจจุบันก็คงยังมีอยู่หลายคนนะพี่น้องคะไม่มีเงินนะเดินจากบ้านเซ็นเตอร์มาคริสตจักร คนความหวังแท้ที่ทรงพลังเขาอยากจะไปข้างหน้าพี่น้องไม่มีอะไรหยุดยั้งเขาได้แม้ไม่มีเงินก็มาโบสถ์ได้เอเมนไหมคะ คนความหวังต้องขึ้นไปข้างหน้าข้ามมิติทางจิตใจและความรู้สึกพระเจ้าต้องเป็นใหญ่กว่าใจของเราเราต้องด้อยลงแต่พระเจ้าต้องสูงขึ้นเอเมนไหมคะต้องเข้มแข็งด้วยพลังที่พระองค์ดลใจเรา บางทีเราถูกกระทบกระเทือนทางจิตใจ พี่น้องคะบางทีถูกกระทบกระเทือนทางภายนอกยังพอทนถูกกระทบกระเทือนทางจิตใจเรารู้สึกทนไม่ได้จริงๆนะพี่น้องคะแต่เราต้องสามารถที่จะเป็นคนที่เข้มแข็งและมีพลังที่พระองค์ดลใจและยังเคลื่อนไปกับพระเจ้าที่ทรงขับเคลื่อนวันนี้มีอะไรที่มากระเทือนใจท่านแต่ท่านยังเดินไปข้างหน้ากับพระเจ้าเอเมนไหมคะ วันนี้พระเจ้ามาพูดกับเราข้าพเจ้าเชื่อว่าเราจะเป็นคนความหวังที่ก้าวไปอย่างมีพลังและเราจะอธิษฐานเราก็จะเห็นพลังที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าเราเป็นคนที่มีพลังพลังที่เกิดจากภายในและพระเจ้านั้นก็จะขับเคลื่อนสิ่งที่เราอธิษฐานทุกคำอธิษฐานเอเมนไหมคะ เราจะจบด้วยคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะเพื่อเราจะดูแล้วก็ได้ข้อคิด ร่วม กัน
พอแดงเสร็จก็จะกลับกลายมาเป็นสีเหลืองของทองเหมือนเดิมค่ะ เมื่อทำการเผาก็จะเกิดสีแดงที่เกิดจากความร้อนเช่นเดียวกับทองคำแท้ค่ะ แต่พอสีแดงหายไปก็จะกลายเป็นสีดำเป็นสีไม่ไหม้แบบที่เห็นนี้เลยค่ะ ซึ่งทองยัดไส้เวลาเผาจะไม่ต่างกับทองคำแท้เลยค่ะ ส่วนมากจะพบในทองคำแท่งมากกว่า ซึ่งทองพวกนี้เวลาเผาจะใช้เวลานานมาก จึงจะบวมพองและแตกออกมาเห็นไส้ด้านในนั่นเองค่ะ
ทุกลิ้นจะสรรเสริญพระนามพระองค์ เอาจะพร้อมองค์พระนมัสการ เปิดฟ้าเทพระพรลงมาและฟังเสียงทูลตอบพระองค์ ทรงเคลื่อนพระหัตถ์เดชาเหนือทุกชาติพันธุ์ ทรงเคลื่อนพระหัตถ์เดชา เหนือทุกชาติพันธุ์